สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมนะคะ ในวันนี้หนูก็ไปซื้อที่เซเว่นแล้วก็เจอเจ้านี่มาค่ะ นี่มันก็จะเป็นขนมอะไรสักอย่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันเป็นขนม milk chocolate bar with crunchy biscuit ช็อกโกแลตสอดไส้บิสกิตตาแบ็คคันเชอร์ แบ็คคัน แบ็คคันเดอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันแบบว่ามีธงญี่ปุ่นด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันค่ะ โดยการแกะแป๊บ แป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย นี่ค่ะ มันต้องแช่ตู้เย็นหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันละลายเละหมดแล้ว นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะกัดคำหนึ่งให้ดูค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มันจะเป็นรสคันๆยังไงไม่รู้อะค่ะ ก็หนูไปเจอที่เซเว่นนะคะ อย่าลืมไปซื้อด้วยล่ะ อร่อยมากๆเลย แต่วันนี้ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ บ๊ายบายค่ะ